โครงการสวัสดิการแห่งรัฐใครลงทะเบียนไว้แล้วไม่ผ่านดูคลิปนี้ล่าสุดประกาศผลเพิ่มเติมแล้วพร้อมเงินย้อนหลัง สองพันหนึ่งร้อย บาท สวัสดีทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะใครที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไว้แล้วไม่ผ่านบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าเป็นคนที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านหรือว่าอุทธรณ์แล้วไม่ผ่านนะคะคลิปนี้จะสำคัญกับคุณมากๆเลยนะคะล่าสุดนะคะก็มีการประกาศผลเพิ่มเติมนะคะในเดือนกันยายนค่ะถึงแม้ว่ารอบนี้นะคะจะประกาศผลเพิ่มเติมจำนวนไม่มากนักนะคะแต่จำเป็นมากๆที่ทุกคนนะคะที่ลงทะเบียนไว้แล้วไม่ผ่านจะต้องกลับไปตรวจสอบผลใหม่ว่าเรานั้นนะคะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์หรือไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมในรอบนี้หรือเปล่านะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์กันนะคะใครมีมือถืออยู่หยิบขึ้นมาดูตอนนี้เลยนะคะว่าได้รับข้อความไหมนะคะเพราะทางโครงการเนี่ยจะมีการส่งข้อความไปที่มือถือของเราด้วยนะคะว่าเราเป็นผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ จากการที่มีการประกาศผลรอบเพิ่มเติมนี้นะคะหากใครได้ข้อความแล้วกังวลว่าเอ๊ะเป็นข้อความมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะทางที่ดีเข้าเว็บไซต์เลยนะคะเป็นเว็บไซต์ที่เราลงทะเบียนในตอนแรกนะคะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เวลแฟร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะเข้าไปและทำตามขั้นตอนเลยนะคะก็คือการกรอกหมายเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะคะเข้าไปเช็คผลซ้ำกันอีกรอบหนึ่งได้ว่าเราได้รับสิทธิ์หรือไม่ใครกดเช็คแล้วได้รับสิทธิ์ในรอบเพิ่มเติมนี้มาบอกข่าวดีกันหน่อยนะคะ ที่สำคัญนะคะเมื่อเช็คผลเพิ่มเติมในรอบนี้แล้วเนี่ยได้รับสิทธิ์จะต้องยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะเพื่อที่เรานั้นจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะและกลุ่มนี้นี่เองนะคะจะเป็นกลุ่มพิเศษเลยเฉพาะเลยนะคะจะได้เงินสมทบนะคะได้เงินทบย้อนหลังค่ะเป็นวงเงินสำหรับซื้อสินค้าเดือนละสามร้อยบาทได้ทบทั้งสิ้นเจ็ดเดือนนะคะตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนตุลาคมเลยนะคะเจ็ดเดือนเดือนละสามร้อยบาทก็จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าในวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะและนอกจากนี้หากว่าเป็นผู้พิการด้วยนะนอกจากที่จะได้รับวงเงินค่าซื้อสินค้าย้อนหลังแล้วก็จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษสำหรับผู้พิการเจ็ดเดือนด้วยเช่นกันนะคะเดือนละสองร้อยบาทก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทโดยเงินส่วนนี้นะคะจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนของผู้พิการไว้นั่นเองนะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้รับเงินย้อนหลังกันเยอะเลยนะคะถึงแม้ว่าจะประกาศผลออกมาในรอบนี้เพิ่มเติมจำนวนไม่มากแต่สำคัญมากนะคะเราจะได้พลาดสิทธิ์กันใครลงทะเบียนไว้แล้วไม่ผ่านวันนี้อย่าลืมไปเช็คผลกันอีกครั้งหนึ่งผ่านเว็บไซต์กันได้เลยนะคะไปเช็คผลมาแล้วเป็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะฝากกดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆของเราที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไว้และไม่ผ่านในรอบแรกด้วยนะคะปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้กดกันได้เลยนะคะและถ้าใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดติดตามกันแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้เกดแล้วนะคะทุกคนจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์และก็เป็นข้อมูลจริงแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ